แต่ผมบอกเลยว่าความศักดิ์สิทธิ์ของตะกรุดไม่ได้อยู่ที่เชือกรักยังอยู่ เห็นไหมรักยังอยู่ร่องรอยของรักที่ทะลุเชือกมาเนี่ยแดงแป๊ดยังอยู่ อ่ะดอกนี้
เต่ามา ได้ครับพี่สักครู่นะ
อ่ะเพื่อนๆดูนี่ ตะกรุดดอกนี้ เอาว่าเนื้อตะกั่วเนี่ยถ้าคุณดูปู่สุขคุณก็ดูแบบนี้ เนี่ยข้างบนที่คุณเห็นเป็น รอยเนี่ยเป็นรอยเชือก แต่เชือกก็หลุดไปหมดแล้ว
ปู่สุขไหมครับ หลวงปู่สุขก็เหนือนี้เลย
เอาว่าเนี้ยเราเรียกว่าตะกั่วร่วม100 ปี
โอ้โห
ซึ่งพอเราเจอตะกั่วร่วม100 ปีอ่ะให้เราเข้าใจว่าเนี่ยแท้แน่ก่อน
ลายจานเหมือนพ่อปาน ลายจานเหมือนพ่อปาน
อ้าวก็ใครมีคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์กันมา เนี่ยศึกษาไปด้วยกันว่าโอเคตะกั่วแบบนี้แท้ไหม ใจเย็นๆนะ
ตะกั่วแบบนี้แท้ไหมครับ
แล้วตีตารางแล้วจานยันเนี่ยมีหลวงพ่ออะไรจานมั่ง
ตะกั่วปูบุญก็แบบนี้
แล้วตีตารางแล้วจานยันในช่องเนี่ย มีสายไหนมั่งผู้รู้เข้ามาตอบสนุกผมชอบศึกษาไปด้วยกัน เนี่ยเวลาคุณเจอวัตถุมงคลน่ะคุณเห็นเนื้อไปเลยโอ้เนื้อแบบนี้นี่เนื้อตะกั่วร่วม100 ปีแท้แน่
ยันพ่อผิดวัดละคัง
ขามัง
อ้าวผิดขมัง พูดผิดวัดขมังหลวงพ่อพิษ โสรส อ๋อยันโสรส
ไม่ใช่โสรสแค่16 ช่อง
โสรสแค่16ช่องพี่ยันคู่ชีวิต ตะกั่วพิจิตร มัน แท้ครับแท้แน่นอนลายจานพ่อปาน
ยันคู่ชีวิต คู่ชีวิตหลวงพ่ออะไร
ที่ออกแล้วประมูลไลท์แตกครับอาจารย์พี่แซม คู่ชีวิต หลวงพ่อเงินบางคลานพ่อพิษพ่อพิษ โอ้โห
ลักษณะการตีตารางแล้วใส่ยันก็เป็น เอกลักษณ์ของ จอมขมังเวทเมืองพิจิตร ก็จะมีพ่อพิษวัดขมัง พ่อเงินบางคลาน นี่ ปู่ภูท่าล่อ
พิจิตรพ่อพิษพี่กรณ์สวัสดีพี่กรณ์ครับ
อ่ะ อันนี้ให้คนทายกันมาว่าเป็นหลวงพ่ออะไร โหแล้วดูจานดิ ดอกเนี้ยคืออะไรไหมแบงค์เชือกหลุดหมด ฉะนั้นลักอ่ะก็ทะลุเชือกเข้ามาก็ยังติดอยู่กับตะกรุดไง
พ่อพิษผมว่าพ่อพิษครับ
อ่ะไม่เป็นไร เริ่มง่ายขึ้นยัง เริ่มง่ายขึ้นยัง
ปู่ภูท่ารอ พ่อพิษวัฒมังพ่อพิษพ่อพิษ สองไซต้องบางคานแล้ว
ไม่เอกลักษณ์เป็นแกนแบบนี้ นี่นะไม่มีที่อื่น
เพราะเงินบางคาน
ไม่ใช่เพราะเงินถ้าเพราะเงินน่ะ แกนในที่แกนอั่วจะไม่เป็นแบบนี้ที่เรียกเป็นแกนอั่วเนี่ยคือเป็นแกนที่เวลาแขวนแล้วตะกรุดจะไม่หัก
พ่อพิษเอกลักษณ์ท่านเลยครับ
นี่
เขาว่าแกนทองแดงพ่อพิษแกนเงินข้อเตียงอ๋อพี่แซม
อันนี้พ่อพิษวัดขมังตะกรุดคู่ชีวิต ตะกรุดที่แพงมากๆของวงการ แล้วรู้ไหมว่าตะกรุดดอกเนี้ยมีความพิเศษตรงไหน ผมเอาว่าตะกรุดดอกเนี้ยท่านทำให้ลูกศิษย์ คนสำคัญ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตะกรุดดอกเนี้ยพันด้วยหนังหน้าผากเสือ ไอ้เจ้าแบงค์รู้อยู่แล้วว่ามีดอกหนึ่งอะไม่มีเชือกเหมือนกันมาขายผม300,000
หลายแสนนะครับพ่อพิษ พ่อเตียงพ่อพิษ <coughs> หนังเสือใช่ครับพี่
ตะกรุดดอกนี้พันไปด้วยหนังเสือ นี่
มหาอำนาจไปอีก
เห็นขนเสือไหม
เห็นพี่ โอ้โห เก่าจัด
ตะกรุดดอกนี้ไม่มีร่องรอยการเปิดแกะ
สนุกแน่ดอกนี้
ไม่มีร่องรอยการเปิดแกะ นี่ ต้องบอกเลยว่าตะกรุดดอกเนี้ยเชือกหลุดแต่คุณเห็นลายเชือกไหม ตะกรุดไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ที่เชือก แต่เชือกอะบ่งบอกความเก่าได้
อืม
เพราะมีรัก
ใช่
ตะกรุดดอกเนี้ยแม้เชือกจะหลุดแต่คุณดูดิครับสมบูรณ์สุดๆ
อ่า
ไม่เคยเจอปกติจะไม่ใส่หนังเนี่ย คือจะบอกว่าดอกเนี้ยหน้าผากเสือตัวหนึ่งก็จะทำได้กี่ดอกอะ
อืม จานนิก
นี่ครบเครื่องคู่ชีวิตหาอำนาจเนี่ยเสียนเครื่องรางมากันเต็มกระดอกนี้
นี้
โอ้ตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดฆะมังแล้วม้วนพับไปกับหน้าผากเสือ
2 นาทีเลยครับ ไม่ค่อยเจอปกติจะไม่ใส่หนังแผ่นใหญ่ด้วยดอกคูเลยครับ
อันนี้คือต้องให้ ลูกศิษย์คนสำคัญ ใครอยากได้ดอกนี้ ขอ โอเคหน่อยพร้อมกับหัวใจให้สมศักดิ์ศรีของตะกรุดคู่ชีวิตพ่อพิษวัดฆะมังดอกเดียวในประเทศไทยที่ใส่หนังเสือที่เห็นอยู่ตอนนี้ คือตะกรุดพ่อพิษเนี่ยท่านไม่ได้ทำเยอะเครื่องรางเนี่ยเป็นงานแฮนด์เมดทำทีละดอกไม่ได้มีเยอะ
สวัสดีพี่พรเปาด้วยครับ
หมดจากวงการไปแล้ว
60,000 ครับก่อน
คนนี้คนพิจิตรด้วย
พี่ธีรพงศ์โอเค
ขอเขียนราคาใส่มือกระดอกนี้ นี่ไอ้เจ้าแบงค์ นะ บอกเลยนะโทรไปหาเฮียให้เรียบร้อย จะใส่ราคาก็มาใส่หน้าไลฟ์ไม่ต้องมาตามง้อหลังไลฟ์แล้วบอกไม่เก็บไว้ให้ผมที่ผมพูดก่อนเลย ไอ้เจ้าแบงค์โพธารามนี่เราบอกไว้ก่อนเลยนะ นี่ นะครับดอกนั้นตีผม300,000แต่ดอกนี้ อั่วสมบูรณ์แล้วเป็นดอกพิเศษที่มีหนังเสือประกันใน50,000ถ้าเก๊ดอกนี้ ถ้าพร้อมแล้วลุย2 นาที
เปิดแรกมาเวลาเดินครับมาแล้วครับเปิดแรก 40,000 บาทเวลาเดินแล้ว
จะเดินยังไงอาหารนาฬิกายังไม่เจอเลย
มา 50,000 แล้วนะครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าตะกรุดพ่อพิษดอกนี้คือพอไม่มีเชือกอ่ะยิ่งเห็นเนื้อตะกั่วยิ่งเห็นรอยจานยิ่งพิสูจน์ง่ายว่าเป็นลายมือพ่อพิษหรือเปล่าว่าชัดเจนหรือเปล่าว่าเป็นยันเนี่ยตีตารางแล้วใส่ยันเป็นยันคู่ชีวิตจริงหรือเปล่า
น่าจะจบหลักแสนแน่ๆ
เอาง่ายๆว่าหลักแสนนะกับตะกรุดพ่อพิษธรรมดาแท้ๆตัวจริงๆก็ซื้อไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ option พิเศษคือหนังหน้าผากเสือดอกเดียวในประเทศไทยที่สุด limited เข้าไปอีก
ราคาสุดท้ายมาที่ 65,000 บาทนะครับ มาที่ 65,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย มาที่ 70,000 บาทแล้ว
โอ้เหลือเวลาอีก1 นาที 5 วินาทีครับ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 70,000 บาทนะครับ 67,000 บาทไม่ทันครับ
โอ้เพื่อนๆดอกนี้คือ ไม่ตั้งแต่เล่นพระมาก็ไม่เคยเจอแล้วดอกเนี้ยจะเป็นดอกสะเทือนวงการเครื่องรางตะกรุดพ่อพิษนะที่หุ้มด้วยหนังหน้าผากเสือดอกนี้ที่สุดแล้วผมบอกให้
อยู่ที่ 72,000 บาทมาที่ 74,000 บาทมาที่ 75,000 บาทที่พี่วิทย์แก้มนะครับ
ที่คุณเห็นเนี่ยคุณได้เห็นตะกั่วได้เห็นรอยจานได้เห็นลายมือโหได้เห็นความสมบูรณ์
มา 76,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย มา 80,000 บาทแล
โอ้คุยกัน้ไม่รู้เรื่องครับสำหรับตะกรุดพ่อพิษดอกนี้ใครได้ตะกรุดพ่อพิษดอกนี้นะ
ว
ผมบอกเลยนี่แค่คุณไม่ไปโดน 4-5 แสน คุณก็ประหยัดตังค์ไป 4-5 แสนแล้ว ไม่มีราคากลางกระดอกนี้แล้วยิ่งหนังหน้าผากเสือด้วย
อยู่ที่ 80,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับโอ้โห
ยิ่งหนังหน้าผากเสือด้วยนี่ดอกเดียวในประเทศไทยแล้วสามารถเห็นลายมือจานอักขระชัดเจน โหยราคาที่ใส่อยู่นี่เอาไว้กับผมนะผมขอไปเลี่ยมทองดีกว่า ไม่ได้หรอก
อยู่ที่ 80,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
พ่อพิษ 80,000 ใครได้ใส่มาขอบคุณทุกคนที่ใส่ราคาตะกรุดพ่อพิษวัดฆะมังดอกนี้ขอบคุณมากๆครับ
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่ พรเปาเรศนะครับ 80,000 บาทถ้วน
เอาว่าห่างไกล
ราคานี้ยังไม่ได้แน่ๆ
แล้วผมบอกเลยนะราคาที่ผมเขียนให้คุณเนี่ย เป็นราคาที่ผมใจที่สุดแล้ว แต่ถ้าตะกรุดพ่อพิษแท้ๆผมประกันเก๊คืนเพื่อไป 50,000 ดอกนี้ใส่กัน 80,000 โอ้โหพี่บอลเล่นนี่ก็สุดนะ จริง ตอนเนี้ย ที่ผมเขียนไว้เท่านี้ แต่หลังจากที่ผมผ่านวินาทีนี้ไปแล้วใครจะเอาตะกรุดพ่อพิษดอกนี้ 200,000 ครับ
สุดยอดเครื่องรางแนวหน้ายอดนิยมหายากตรงที่มีนภาเสือนี่แหละครับบุญตาที่ได้ชมผมว่าอยู่บนห้าง ผมว่าอยู่บนห้างลงขาย500,000มีครึ่งร้าน
ไปกลับไปสืบดูราคาตะกรุดพ่อพิษกัน ถ้าตะกรุดพ่อพิษวัดฆะมังตัวจริงถูกกว่าของเก๊เนี่ยผมก็ไม่คุยไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ ต้องบอกว่า ต้องใส่นะต้องใส่ทองคำและตะกรุดพ่อพิษดอกที่มีหนังหน้าผากเสือเนี่ย ผมเคยถาม 430,000 ผมเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเด็กตามมาขยี้ผมที่บ้านแน่นอนดอกนี้ จริง
เป็นบุญจริงๆครับเรา
แล้วพ่อพิษเนี่ย
การเรียก
ดอกที่ มี option พิเศษคือหนังเสือเนี่ยหนังหน้าผากเสือเนี่ย ใส่กัน หลักหมื่นแม่
ขอเข้าลอยบ้างโอ้โหมีแกน มีอ้วแกนสวยๆหลักแสนนานแล้วครับ
โหแล้ว option พิเศษตรงหนังเสือแล้วดูหนังเสือเก่าไหม
เอา
หนังเสือเนี่ย ถ้าไม่เก่า นะเกือบ100 ปีอ่ะเขาไม่หลุดลุ่ยแบบนี้หรอกครับ
โอ้พี่ขอเข้าลอย
นี่
ไม่นานผมว่าเป็นล้านแน่ตะกรุดนี้
ใช่เนี่ย หนังเน่าไปแล้วถามว่าหนังหน้าผากเสือเนี่ยดูอย่างพ่อหว่างท่าพุทรา ดูเห็นไหมหนังหน้าผากเสือหลังจานถ้าไม่ได้เก่าแบบเกือบ100 ปีอ่ะ ผมชอบผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นดอกนี้คือถ้าคนที่เล่นเครื่องรางหรืออยู่ในวงการพระเครื่องจะต้องรู้ว่าตะกรุดคู่ชีวิตพ่อพิษเนี่ยเป็นตะกรุดที่สุดละ นี่
100,000ได้ไหม
พี่ เอางี้นะตะกรุดพ่อพิษอะหมดจากวงการไปแล้ว เอาว่ามีลักมีเชือกว่าได้ความสมบูรณ์ แต่เราก็ไม่เห็นรอยอักขระจานข้างใน แต่อันเนี้ย แม้เชือกหลุดไปแต่ผมบอกเลยว่าความศักดิ์สิทธิ์ของตะกรุดไม่ได้อยู่ที่เชือกลักยังอยู่ เห็นไหมลักยังอยู่ร่องรอยของลักที่ทะลุเชือกมาเนี่ยแดงแป๊ดยังอยู่ ดอกนี้ถ่ายรูปให้เก็บเป็นที่ระลึกให้ผมด้วย ชุดนี้ พร้อมกับในนี้อีก ในนี้เนี่ยมีพระชัยองค์หนึ่ง ผมตื่นเต้นเอา พร้อมที่จะดูหรือยังที่จะเปิดให้ ที่ไหน
องค์นี้ที่ไหนครับ
ที่ไหน
83เอียง สุทัศน์ใช่ครับวัดสุทัศน์ครับสังฆราชแพร น้ำเต้าเอียง วัดสุทัศน์สุทัศน์ปีพันลมเบอร์3
ซึ่ง นะครับ เวลาคุณส่องพระชัยวัดสุทัศน์ เนื้อแบบนี้เข้าใจง่ายไหม
รอแบบนี้วัดสุทัศน์ครับสุทัศน์โอ้โห
พระกริ่งพระชัยวัดสุทัศน์ที่แทบไม่ได้เห็นกันแล้วครับตัวจริงๆ เพราะหมดจากวงการไปแล้ว เหมือนอินโดจีนไหม
หลายหมื่นครับองค์นี้น้ำเต้าเอียง
โห เอาว่า หลักหมื่นเนี่ย10 ปีที่แล้วได้ไหมแล้วก็หมดจากวงการ ก็ของท่านหลักหมื่นตอนที่พระหลักล้านทุกวันเนี่ยสมัยก่อน นะยังหลักพันอ่ะ
ใช่ยิ่งเล็กยิ่งแพงแท้10 ลีน้ำเต้าเอียงสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ โอ้โห
โอ้โหเนี่ยฮะ เอา นี่ อีกเหรียญ
มา
ที่สุดของแจ้
โอ้โห สวัสดีพี่พีรพันธ์ครับแสนแล้วล่ะ ก้นตะไบห่างยิ่งเล็กยิ่งแพงครับ เนื้อยุคเดียวกับพ่อโบยสุพรรณบุรีเลยครับ แต่จ้า
ผมว่าวันนี้
ครับข้างทุกรายการ
ครับกลางทุกรายการ ผมว่าวันนี้ แค่ ถาดเดียวนี้ ก็สุดแล้วมั้ง อ่ะในกล่องนี้ให้แบบที่ นะ เข้าใจง่ายๆก่อน ชินราช นี่เนื้อว่าน นะหน้าทองคำนี่ทองคำแท้นะ
ครับ
ทองคำสมัยยุคโบราณนะ
เอาเท่าไหร่ครับพี่
โอ้โหแบบนี้คุณไปเลี่ยมแขวนคอได้เลยที่สุด นะว่านเนี่ยมีคุณวิเศษซึ่งเอาเนื้อว่านมาทำพระในสมัยอยุธยา นี่ พร้อมแล้ว1 นาที
มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาทเวลาเดินแล้วนาทีเดียว
นี่
มาที่ 8,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
ทองคำบุแบบนี้อยู่ในพระโบราณ นะฮะเท่านั้น
อยู่ที่ 8,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ เวลาเดินแล้วนะครับพี่ๆมา
โอ้โห ทองคำในสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกชาวนาตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายยังไม่เห็นทองคำแท้เลยหน้าตาเป็นยังไง
ใช่โอ้โห
อันนี้คือถ้าเป็นพระเนื้อว่านบุทองคำปกติแค่บุเงิน บุเงินบุสำริดถ้าบุทองคำนั่นคือที่สุดแล้วของความล้ำค่าที่นะ ที่ทำอ่ะ
อยู่ที่ 9,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
บุเงินยังองค์หนึ่งเป็นหมื่นอันนี้บุทอง
มา 10,000 บาทแล้ว มาที่ 10,000 บาทแล้วนะครับราคา
ผมบอกเลยรายการนี้พระยุคเก่าพระนะยุคโบราณที่บุกทองคำพวกเนี้ย โอ้โหเงินเนี่ยยังไม่ค่อยเจอแล้วที่บุกทอง
มา 10,100 บาทครับราคาสุดท้าย
จี๊ดไปในหัวใจนะ นี่ก็พอเตะแล้ววานพอเตะยังแพงกว่านี้เลย
จริงพี่โอ้โห
อันนี้ยุทธยา
อยุธยานะพี่มา 10,500 บาทครับบุทองคำแท้ อยู่ที่ 10,500 บาทครับราคาสุดท้าย ดีเลย
โอ้นะแต่ขายได้ไปดูกัน
ปิดที่พี่โอ้โห ปาดแค่100 เดียว
ใคร
พี่คณาทิพย์ครับปิดไปในราคา 10,600 บาทต้วนโอ้โหพี่มานะมา 11,000 ไม่ทันนะครับ ยินดีด้วยครับพี่ราคานี้ถูกมากกับเนื้อพักบุว่านทองคำ
นี่ต่อไปเนี่ย พระชัย87เจ้าคุณศรีสนวัสุทัศน์นี่ ผมไม่พูดอะไรเยอะแบบนี้คือของล้ำค่า นะ2 นาที อมตะพระเครื่องยอดนิยมลงหนังสือทุกเล่มแล้วหมดจากวงการไปแล้วใครที่ได้กลับมาเจอของแบบนี้ได้ครอบครองคุณคือผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ นะครับไป
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ เปิดแรกมาเวลาเดิน
เนี่ย พระชัยน้ำเต้าเอียง2487วัดสุทัศน์
มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาทเวลาเดินแล้วมาที่ 10,000 บาทที่พี่โชคนำชัยฟาร์ม
แล้วเป็นองค์ที่สวยด้วย
มาที่ 20,000 บาทที่พี่ท่านเปาวังเจ้ามาฮั่น
ต้องบอกว่าพระชัยทำอะไรก็จะมีชัยนี่
มาที่ 22,000 บาทครับหลักแสนแน่ๆอยู่ที่ 22,000 บาทแล้วมาที่ 23,000 บาทแล้ว อยู่ที่ 23,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ผมชื่อผมไลฟ์พระมีความสุขมากเนี่ยผมบอกเลย
เนื้อของพระชัยพิมพ์น้ำเต้าเอียงปี 2482 ที่มีวันนั้นเหลืองอมเขียว อยู่ที่ 24,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
คือพระแบบนี้นะถ้าเหมือนคุณได้นั่งเครื่องย้อนเวลาแล้วไปนั่งเก็บในยุค15 ปีที่แล้วก็องค์หนึ่งประมาณ 50,000 60,000
มาเต็มมาก ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับที่พี่โชคนำใจฟาร์ม
คำว่าวัดสุทัศน์คุณไม่ต้องห่วงเลย คุณไม่ต้องห่วงเลยพระไทยวัดสุทัศน์2487น้ำเต้าเอียง
ไปได้อีกเยอะครับ ราคาสุดท้ายมาที่ 25,000 บาทนะครับ
อยากได้ใส่ราคาย้ำไว้นะครับผมเตือนก่อนเพจนี้ sniper เยอะ
ใส่มากกว่านี้ยังกำไรดูง่ายจริงๆราคาสุดท้ายอยู่ที่
โอ้โห
25,000 บาทนะครับ
ถ้าวัดสุทัศน์พระฉายน้ำเต้าเอียง87ราคานี้ โอ้โหพระเก๊ยังแพงกว่าเจ้าคุณเสงี่ยมยัง แพงกว่านี้กว่า
โอ้โหเข้าลอยด้วยนะครับอาจารย์ได้ครับ มาที่ 25,500 ที่พี่โอรานพุทธกุลครับมาที่ 25,500 ที่พี่โอรานพุทธกุลครับ
ต้องบอกว่าแหลมฟ้าผ่ายัง30,000กว่าเลย
โอ้โหปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่โอรานพุทธคุณนะครับ 25,500 บาทโอ้พี่นิติพัฒน์มา 26,500 ไม่ทันนะครับ
โอ้